มาจากร้านชำนะครับ ตัดเลยขึ้นมานิดนึง ชึบ สวัสดีครับ สักทองที่เราซื้อมาจาก ตามร้านที่ขายห้าบาทเจ็ดบาทหรือสิบบาทนะครับ ผมค้นพบวิธีง่ายๆที่จะทำให้ กล้าสักของเรา โตเร็วแล้วก็ สวยนะครับผม วิธีง่ายๆนะครับ ตอนที่เราซื้อมามันจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับผม มันจะ เหมือนกับงองอหงิกๆนะครับผม แต่มันมีวิธีอยู่ตัวนี้ตัวนี้ทำแล้ว เป็นวิธีง่ายๆนะครับ วิธีบ้านๆนะครับ แต่ว่าอาจจะขัดใจใครที่ไม่เคยทำหน่อย เดี๋ยวจะทำให้ดู มันเกิดขึ้นมามันก็จะสวยแบบนี้นะครับ ต้นเนี้ย จะว่าโตแซงเพื่อนอะไรก็ได้นะครับ มาดู ต้นนี้นะครับกำลังจะ แตกขึ้นมาใหม่ จะให้ดูตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยที่มันมาจาก จากร้านชำนะครับ ต้นมันจะ เบี้ยวจะงอนะครับ มันจะไม่สวย ก็คือให้เราตัด ตัดเลยนะครับ ก็คือปลูกทิ้งไว้ประมาณ เกือบเกือบเดือนหนึ่งหรือประมาณเดือนหนึ่งก็ได้ พอให้มัน ให้มันรู้ว่ามันมันติดแล้วนะครับ ก็ตัดเลยตัดชับเลยเสร็จปุ๊บมันก็จะ แตก เป็นต้นใหม่ขึ้นมา แล้วต้นใหม่เนี้ย จะตรงจะสวย แล้วก็จะโตเร็วมาก นี่คือลักษณะของต้นที่มาจากร้านชำนะครับ ซื้อมาตอนนั้นสิบบาท ต้นมันจะเป็นเหมือน แค่ๆนะครับ มันจะเหมือนกับมันไม่อยากจะโตนะครับผม มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ ต้นนี้เอาไว้ดีกว่า เพราะว่าก็ คิดว่าน่าจะสวยใช้ได้อยู่นะครับ ครับผม ต้นนี้คือต้นที่ผมตัดไปประมาณได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เพราะว่า ต้นแม่ที่มาจากร้านมันจะไม่สวยนะครับ จะสังเกตตรงนี้ จะมีรอยตัดอยู่ ประมาณเดือนหนึ่งก็จะ ประมาณนี้นะครับ แล้วมันจะขึ้นมา สวยมาก เจอแล้วครับผม ต้นแบบนี้ ควรจะตัดนะครับ สังเกต มันจะเหมือนไม่อยากจะโตนะครับผมแล้วมันก็งอด้วย แบบนี้ แล้วก็สังเกตอย่างหนึ่งนะครับ ต <coughs> รงเนี้ย เหมือนมันอยากจะแตกขึ้นมาใหม่นะครับผม ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะตัดต้นนี้นะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ ตัดได้เลย รับรองโตเร็ว ตัดเลย ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้ต้นเนี้ย จะโตช้านะครับผม แล้วที่มันแตกออกมาเนี่ย รับรอง จะเห็นถึงความแตกต่างนะครับ ลองดูนะครับ ลักษณะต้นที่ ผมไม่ต้องการนะครับ มันจะงอแบบนี้นะครับผม จะงอแบบนี้ ผมก็ตัดทิ้งเลย ต้นนี้ก็ มาจากร้านเลยนะครับ ต้นละสิบบาท ดูเหมือนมันจะ โตยากนะครับ แต่ก็ ต้นนี้ เหมือนมันยังตรงนะครับ ก็โอเคเก็บไว้ไม่ตัด ต้นนี้ก็ มาจากร้านชำนะครับ แต่ว่า ต้นนี้ผมจะตัดนะครับ เพราะว่า เพราะว่าตรงนี้ครับ เหมือนตัวใหม่มันจะเกิดมาละ แล้วก็เอา ต้นเก่ามันทิ้งไปเลยดีกว่า เพราะว่ามันจะโตช้าแล้วนะครับ ยอมเสียอันเก่าเพื่อที่จะเอาอันใหม่นะครับผม ตัวนี้ผมจะตัดนะครับ ต้นนี้ก็สวยนะครับ แต่ว่าคิดว่าตัดดีกว่า เพราะว่า ดูทรงแล้วแล้วก็ แล้วก็มี ตัวใหม่จะเกิดขึ้นมานะครับ เสียสละดีกว่า ให้น้องชายได้เกิดดีกว่านะครับผม ตัดเลย โอเค นี่นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าตัดแล้ว ไอ้ต้นเล็กที่กำลังจะเกิดมานี่แซงนะครับผม แซงด้วยสวยด้วยนะครับ ต้นนี้ก็ ไม่สวยครับ ไม่สวย แล้วก็เหมือนไม่อยากจะโตนะครับผม ตัดเลย ดูตรงนี้มันจะมี มีเป็นตาอยู่นะครับ มันจะเกิดขึ้นมาตรงนี้ใหม่นะครับผม ตัดเลยขึ้นมานิดนึง โอเค ต้นนี้ก็ไม่สวยนะครับ เหมือนเป็นแห้งๆนะครับผม เหมือนไม่อยากจะเกิดนะครับ เราต้องเปิดโอกาสให้กับ รุ่นใหม่ได้เกิดนะครับผม นี่ครับทิ้งไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเจอกันอีกหนึ่งเดือนรับรอง ไม่ผิดหวัง ต้นแบบนี้น่าตัดนะครับผม เพราะว่ามันจะเป็นแห้งๆนะครับ แล้วก็พอเราปลูกสักพักหนึ่งแล้วมัน จะมี จะมีตัวใหม่เกิดขึ้นมานะครับแบบนี้น่าตัดมากครับผมตัดเลย ชึบ นี่ แล้วเจอกันไอ้น้อง นี่ครับอันนี้ก็ด้วย งองอแห้งๆแบบนี้นะครับผม แล้วก็มี แล้วก็มีอยากจะเกิดใหม่นะครับ นี่ตรงนี้ เนี่ยมีเกิดใหม่มาแล้วครับ ตัดเลย อ๋อ ชึบ โอเคเจอกันไอ้น้องอีกหนึ่งเดือน มาดูต้นนี้ครับ ต้นนี้สวยนะครับผม ต้นนี้สวยต้นนี้สวยเก็บไว้ดีกว่า แล้วก็ อืมต้นนี้เก็บไว้ดีกว่า เหมือนจะเขียวๆขึ้นมาแล้วนะครับ ต้นนี้คือต้นที่ เคยตัดแล้วนะครับประมาณน่าจะประมาณเดือนหนึ่งพอดีนะครับผม จะสังเกตว่าตัว ตัวเนี้ยนะครับที่มาจากร้านเนี่ย มันจะไม่สมบูรณ์นะครับมันจะ เล็กแล้วก็ ทั้งเล็กทั้งงอนะครับผม พอตัดปุ๊บอ่าเดือนหนึ่ง เราก็จะได้ ชุดใหม่นะครับผม ชุดใหม่ที่ สมบูรณ์ขึ้นนะครับโตเร็วขึ้น ต้นนี้ก็น่าตัดนะครับ เป็นแห้งๆ เหมือนไม่อยากจะโตนะครับ แต่พอมีตัวใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะครับผม คิดว่าตัดดีกว่าต้นนี้ นี่ครับตัวนี้ก็เคยตัดนะครับผม อันนี้เคยตัดไปแล้วนะครับ เกิดใหม่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม เกิดใหม่นี่ ตัวนี้ต้องรออีกหน่อยยังไม่เห็นภาพ แต่ว่าสวยกว่าต้นเดิมแน่นอน ต้นนี้ก็น่าตัดนะครับ ต้นนี้น่าตัดมาก ต้นนี้คิดว่าตัดดีกว่านะครับผม <laughs> นี่ไว้ตรงนี้ ข้อมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตัดเลยขึ้นมานิดนึง ชึบ เรียบร้อย เจอกันไอ้น้อง ต้นนี้ที่ผมตัดนะครับ มันจะมี สองกิ่งนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่า อีกประมาณเดือนสองเดือน มันจะมี สวยกับไม่สวยนะครับ เราจะ ตัด ถ้าเราจะเอาไว้สองก็ได้นะครับ หรือจะเลือกเอาทิ้งก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะดูว่าอีกประมาณเดือนสองเดือน ถ้า อันไหนที่สวยผมก็จะเก็บไว้นะครับ ต้นนี้สวยครับ โอเคใช้ได้ ต้นนี้เก็บไว้ ต้นนี้ก็สวยครับ ต้นนี้มาจากร้าน โอเคใช้ได้ เก็บไว้ ครับผม ต้นนี้คือต้นที่เคยตัดนะครับ น่าจะประมาณสองเดือนแล้วนะครับผม มันจะแตกขึ้นมาเป็น สอง สองต้นแบบนี้นะครับ ก็ ต้องรอดูครับว่า เราชอบแบบไหนชอบแบบคู่หรือแบบเดี่ยว เดี๋ยวผมดูก่อนเหมือนจะสวยทั้งสวยทั้งคู่เลย ต้องชั่งใจนะครับผม ตอนนี้คือผลงานของการตัดแล้วนะครับ มันจะแตกขึ้นมาแบบนี้ ลำต้นมันจะสวยนะครับ จะเขียว แล้วก็จะโตนะครับ โตจะแซงต้นที่มาจากร้านชำแล้วนะครับผม ใบก็สวยนะครับ แบบนี้ นี่ครับ แบบนี้ผมจะตัดนะครับผม เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันเหมือนมันไม่อยากจะโตนะครับ มันจะเป็นแห้งๆนะครับผม เป็นแห้งๆ เป็นรีบๆ ตัวนี้ปลูกน่าจะประมาณ สามเดือนสี่เดือนได้แล้วครับ ติดละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะตัดเพราะว่ามันจะมี มันจะมีเกิดมาใหม่ละ แบบนี้ตัดเลย โอเค ไอ้น้อง เดี๋ยวเจอกัน ตัดเลย นี่ครับอีกต้นหนึ่ง ถ้าแบบนี้ต้นพี่ไม่โตนะครับ แบบนี้ต้นพี่ไม่โตเลย โตยาก ให้น้องโตดีกว่านะครับผม น้องจะอยู่ข้างล่างนะครับ แบบนี้ ตัดเลย ชึบ อ่า ให้น้องชายโตนะลูก เออ อ่า ดีมาก นี่ครับ แบบนี้ยิ่งน่าตัดเลยครับผม ต้นพี่จะงองอนะครับ เสร็จปั๊บ ข้างล่าง แน่ เห็นไหม เขาอยากจะเกิดมาใหม่นะครับผม แบบนี้น่าตัดมาก ตัดเลย ชึบ โอเค อีกสองเดือนเจอกันว่าจะเอาต้นไหนไว้นะครับ ต้นนี้ใช้ได้นะครับ โอเค ต้นนี้ไม่ตัด นี่ครับ แบบนี้น่าตัดมาก เหมือนไม่อยากจะโตแล้วก็ เป็นโค้งๆเลยนะครับ โอเค ตัดเลย ครับผม เดี๋ยวมันจะแตกออกมาตรงนี้นะครับ นี่ครับ อีกต้นหนึ่ง คิดว่าน่าจะตัดนะครับ เป็นโค้งๆงอๆ แห้งๆนะครับผม แล้วก็เสร็จปุ๊บ อ่า จะมีน้องชายมาแล้วนะครับ แบบนี้ตัดสินใจไม่ยากนะครับผม ตัดเลย อ่า น้องชายเขาอยู่นี่นะครับผม น้องชายเขาจะโตต้นนี้เหมือนจะดูดีนะครับ แต่สังเกตดีๆมันจะเป็นแห้งๆ เป็นแบบ แล้วก็ นี่ครับ สังเกตว่าน้องชายเขาอยากจะมาแล้วนะครับ ตัดเลย นี่ เปิดโอกาสให้น้องชายดีกว่า ให้น้องต้นนี้สวยครับ ใช้ได้ คืนนี้เก็บไว้ดีกว่า แบบนี้เก็บไว้ครับ แบบนี้นี่ตัดสินใจไม่ยากเลยนะครับผม เหมือนต้นพี่มันจะเอ็นนะครับ แล้วก็มีต้นน้องชายเกิดขึ้นมานะครับ แบบนี้เราก็ จัดการ จัดการเลยนะครับ แบบนี้ ง่ายมาก โอเค เราก็จะเหลือ ต้นที่เกิดใหม่ต้นเดียวนะครับผม แบบนี้ง่ายกว่า ดูต้นที่มาจากร้านมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เบี้ยวๆแบบนี้ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม คลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ